ตื่นตื่น เกิดเป็นผู้ชายทำงานขายแรง ดีหน่อยบาวแดงเติมแรงกลางวัน อนาถชีวิตค่ากินเติมน้ำมัน สองอย่างแข่งขันวิ่งขึ้นอย่างเดียว ค่าแรงกูเพียวๆที่อยู่ที่เดิม สนุกมากมั้งปรับกันจังเจ้านาย วันๆชีวิตแค่คิดยังเหนื่อย เกาเหลาเนื้อเปื่อยลูกชิ้นข้าวเปล่า เมนูคู่กรรม สองซาวเคยกิน ตอนนี้มันบินไป60 บาทแล้วสาด ตกเย็นเบาๆ สองขวดกำลังดี พูดคุยน้องพี่เติมใจกันไป ไอ้สัสสองขวดมีแค่คำพูด ความจริงมันรูดไปจบครึ่งลัง ค่าแรงรวมโอ โอ้โหไปไหน สิ้นเดือนทีไรกูช็อตทุกที เอาละปีนี้ไม่ขออะไร บาวแดงของข้ายืนไว้แล้วกัน สู้ๆนะมึง